โหนะคะ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับ CONTRA 250 นะคะ ตัวใหม่วิ่งมาจากโรงงานถึงที่โชว์รูมเจ้าสัวไบค์แล้วเนาะพี่เตย
ค่ะ เครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ขนาด 250 cc ค่ะน้องเมย์
อ่าฮะพร้อมกับระบบเกียร์ CVT
ใช่แล้วรุ่นนี้เนี่ยได้เป็นเกียร์ Auto CVT นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์มือบนติดตัวถังแบบนี้เลยน้องเมย์
เปลี่ยนง่ายมากนะคะ ขับขี่สะดวกสุดๆนะคะตัวนี้
เข้าเกียร์ง่ายสะดวกสุดๆนะคะ ทีนี้เราไปต่อกันที่ตรงหน้าจอ
ตัวหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบใหม่เนาะพี่เตย
เนี่ยได้เป็นหน้าจอ TFT นะคะ เป็นจอดิจิตอลจอสีเรียกว่าสีสดใสแล้วก็ทันสมัยมากๆค่ะน้องเมย์
สู้แดดมากพี่นะคะ ตัวนี้แล้วก็มี
ใช่แล้ว ยังไม่หมดด้านหน้ารถ ชุดแต่งเท่ๆนี่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ
มาจากโรงงานเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่
ไฟ Lightning Bar แบบนี้เลยไฟหน้าเท่ๆ
วิ่งยาวแบบนี้
สวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วไม่ได้มีแต่ความสวย
มาพร้อม อ่ะมีอะไรอีก
เห็นทรงเท่ๆอย่างนี้ รุ่นนี้มี OIL COOLER มาให้ด้วย
มาพร้อมกับระบบระบายอากาศ OIL COOLER นะคะโอ้โห
ใช่แล้ว ระบายความร้อนแบบ OIL COOLER มาเลยนะคะ
ครบจบนะคะ เดี๋ยวถ้ารู้ราคาเนี่ยจะยิ่งอึ้งนะคะ ว่าราคาแค่นี้นะคะ ฟังก์ชันแล้วรูปทรงสวยขนาดนี้นะคะ ขายแค่นี้เองเหรอ
มีใครเห็นไหมเอ่ย อันนี้ท่ออลูมิเนียม
เป็นท่อแต่งอลูมิเนียม เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มตัวนี้นะคะ
ใช่แล้ว
โรงงานติดมาให้เลยนะคะ
และยังมีข้างๆกันนะคะ ตัวนี้เป็นท่อกรองอากาศ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้นะคะของ L&P นะคะ ก็ทำการยกท่อกรองอากาศขึ้นมาสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถลุยน้ำได้ สูงขึ้นมากขึ้น
เรียกว่าลุยได้มันมากกว่าเดิมอีกนะคะ
ใช่แล้ว
แบบนี้เลยนะคะ เป็นไงพี่ที feeling การขับขี่
ซิ่งมากเลยอ่ะรู้สึกว่าอัตราเร่งดีมากนะคันเนี้ยใช่
อัตราเร่งดีนะคะหนึบไหมช่วงล่างเป็นไง
หนึบหนึบหนึบเพราะว่ารู้สึกว่าแฮนด์เขาเลี้ยวง่ายอ่ะ
แฮนด์เลี้ยวง่าย
ใช่ใช่ไม่ได้พลิกง่าย
ความที่เราเป็นผู้หญิงเนาะแรงเราไม่ได้เยอะมากนะคะ เวลาเราขับขี่เวลาเราเลี้ยวเนาะพี่ทิวน่าจะรู้สึกเหมือนกันคือ
ๆใช่
มันเลี้ยวง่ายนะคะ
ง่ายนะ
ทั้งที่ไม่ได้มีระบบพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ
ใช่
ออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีมากเลยตัวนี้ แอบเชียร์ว่าใครสนใจตัวนี้อยู่นะคะ ให้มาทดลองขับที่โชว์รูมดีกว่าเนาะพี่ทิว
สีสวยด้วยนะ
สีสวยนะคะ feeling การขับขี่นะคะ ต้องมาลองด้วยตัวเองนะคะ อยากรู้ราคากันแล้วค่ะพี่เตยตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
รุ่นนี้นะคะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นเปิดตัวอยู่ด้วยค่ะน้องเมย์ จากราคาปกติเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
79,900 บาทนะคะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นลดไปเลย เหลือเพียง 75,900 บาทเท่านั้นเอง
จะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะคะ ตอนนี้นะคะโชว์รูมเจ้าสัวไบค์เป็นโชว์รูมแรกๆเลยที่มีของพร้อมส่งนะพี่เตยนะคะ
ใช่แล้ว
มีให้เลือกถึง3สีเลยตอนนี้นะคะ ที่โชว์รูมมีสีดำนะคะ ที่ออกไปเมื่อกี้นี้ สีน้ำเงินไมอามี่นะคะ สีฟ้าไมอามี่นะคะ แล้วก็สีเขียวทหารเนาะพี่เตยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใครสนใจรีบทักไลน์เลยค่ะ ละเอียดตามนี้เลยเนาะ